อ่ะ เราไปต่อกับปีสองนะครับ ปีสองส่งมาใช้สองเพลงว่า
อย่าบอกนะ
Twinkle ของแททิโซ
เออ
แล้วก็ Butter ของ BTS
อ่าฮะ
เราจะมาดูกันนะครับว่าน้องๆปีสองทำสเต็ปเป็นยังไง
ที่เมื่อกี้เอาออกมาไม่ใช่เลยนะ เพราะที่ก็มันมีมันมีท่อนอ้าวของทิฟฟานี่อยู่
มันเปิดยังไง แล้วถ้าเขาไม่มีมาก็คือตัดคะแนนรันเนี่ยนะ
ฮะ
ใจร้ายจัง
เอาเสียงเอาไหมถ้าไม่มีเสียงเอา
ไม่แต่ว่า จริงๆมันเป็น signature ของทิฟฟานี่นะ แบบขึ้นมารู้ว่าเป็นทิฟฟานี่
ไป งั้นแสดงว่าของปีสองน่าจะแบ่งเป็นสามกับห้าแน่เลย เพราะมีแปดคนเราชมิงก็มีแค่สามคนไง
อ๋อใช่
อ่าบัตเตอร์ก็ใช้คน
อ่ะเรามาดูด้วยกันก่อนเลยครับ
ไม่แต่เขาก็อาจจะ
เยอะหน่อย
ใช่
แบบจัดโซนใหม่ไงเออ
แปลงอะนะอ่าไม่รู้เรามาดูกันดีกว่าคนไว้ดูเลยไป
Twinkle เก้าคนยังมีมาแล้วเลย แต่ว่ารั่วมากในคอนเสิร์ต
แรงมากนะ
นึก
อุ้ยน้องนี่คนญี่ปุ่น
ขึ้นขึ้น ขึ้นไม่ดึงดูดอะเมื่อกี้
อืม ไม่มีเอาบ้างอะสามคน
รู้ได้ว่า
รู้ได้ว่า
เมื่อกี้เสียงอะไร
น่าจะเสียงเทรนเนอร์แล้วเขาเลยปิดไมค์นั่นแหละ
อ๋อ
อืม
ชอบเสียงคนนี้นะ
อืม
อืม
อืมเสียงคนเนี้ย
เข้ากับเพลง
อืมหน่อย
มันเป็นคำว่าเข้ากับเพลงฮะ
อันนี้ก็ร้องดีแต่ว่า
ตรงเมื่อกี้ดีขึ้นดีขึ้น
อืม
เหมือนตอนแรกมันเริ่มมันเริ่มแบบ
ฟังเสียงแบบ
เทคนิคของเมื่อกี้ดี
คนไหน คนแรกเหรออ๋อ
เนี่ยอีกคนหนึ่งขอโทษที่โซชีทำอะไรกันก็ไม่รู้แบบในการร้องเพลงอ่ะจะต้องมีท่อนแบบนี้
และเอาสาม main voice มาอยู่ตรงเนี้ย
รอฟังเลยอ๋อโอเค
와 진짜 대박.
เมื่อไหร่เขาจะตัดกลับไป
สั้นอ่ะ
อืม
ขอขอโทษแทนแทยอนด้วย
โอ้
ดีนะ
อืม โอ้โหทำไมปีนี้มีผ้าด้วยอ่ะ แรงอยู่นะ ไม่เท่าเทียม
นี่คือนี่คือ main voice สามคนเลยเหรอ
เมื่อกี้เสียดาย
มีอยู่นะ
ใช่แต่ตอนจบมันร่วนอ่ะ
หมายถึงตอนจบ
อืม
อ่า เข้า mix เพลงมาไม่ค่อยแบบ
อืม
ไม่เป็นเนื้อเดียวกันอะ
ใช่ แล้วมาอยู่ดีมีผ้า
ถึงได้
เอ้ยน้องคนนี้คือคนที่เต้นมันนี่ เสื้อขาวเนี้ย
อ่า
ชิบหายละปีนี้เลิกยากว่ะ
อืมเฮ้ยผมจำน้องคนนี้ได้คนที่เล่นวันดาบีเขาร้องคนแรกเลยอ่ะ
เฮ้ย เสียงน่าสนใจมากเลยอ่ะ
ใช่
Do the boogie line. I step right left to my beat.
เนี่ยชอบเสื้อม่วงอ่ะ
The moon rock with me, baby. Know that I got the heat, and you
แต่น้องคนเมื่อกี้ร้องติดคอแบบหมายถึงอาจจะไม่ใช่เลนเขาอ่ะ
อืม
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 นี่ชอบเสื้อม่วงคนนี้จังเลยอ่ะ
นี่ดนตรีไอ้นี่ปะไม่ใช่มั้งเหมือนดนตรี feel แบบไมเคิลแจ็คสัน
อืม
โอ้ยปีนี้เลือกยากจริง
ปีนี้เขาไป
อืม
หมายถึงเขาไปด้วยกันเดบิวต์ได้ทั้งปีอ่ะแบบเป็นวงเดียวกันไปเลยอ่ะ
อืม อืม เออ
พอกันพอกันทุกคนเลยอะเลือกยาก
อืม
คือ
ชอบจังหวะเมื่อกี้มาก
ฉันชอบเสื้อม่วง
ใช่ไหมใช่ไหม
เออ
อ่ะเรามาดูหน้าอีกทีหนึ่ง
คือจะบอกว่า วงแรกที่มีสามคนอะที่ร้อง Twinkle อะตอนแรกเราจะรู้สึกว่าชอบแค่คนเดียวแต่พอ
อืม อ่า
perform ไปจนถึงจุดหลังๆอะสามคนคือดีทุกค้น
สักพักหนึ่งอ่ะเริ่มได
คือ
ไม่รู้จะเลือกใครตอนเนี้ยงง
ทวิง ทวิงเกิลตอนเริ่มอ่ะตะตะ
อืม
จืด
ตะ
อืม
ตะตุกกระตะแอบ
ตะกุกตะกัก
เออ
โอ้ย
ดาวว่าริงวอนอันนี้วันนี้คนนี้ก็น่ารักอันนี้คนนี้คน
คนนี้คือคนที่ฉัน
ทวิงเกิล
แรกเออ
ชอบ ใช่
อืมตอนเริ่มของแต่ละคนอ่ะ
อืม
ไม่ดี
อืม
อืมมันยังไม่ดึงดูดขนาดนั้นนะ
แบบ คืออ่ะตอนเปิดเพลงน้องน้องคนตรงกลาง
อ่า
เหมือนใช้น้ำเสียใช้โทนใช้ช่องเสียงแบบไม่ดึงดูดให้
ให้เราแบบอุ๊ย
ดูเขานะ
เออเพราะเพราะเหมือน
อย่างเงี้ย
Twinkle มันจุดขายคือตอนเริ่มมันต้องแบบดึงแบบดึงคนเข้าไปเออ
ดึงเข้ามาเลยอ่ะเออ
เออคือเนี่ยไม่เคยฟัง
ส่วน อ่าน้องน้องคนชุดดำอ่ะที่ตอนแรกเราบอกว่าทำไมใช้ช่องเสียงน้ำเสียงแบบนี้วะแล้วแล้วเราบอกว่าดีดีตอนที่แบบพอร้องใกล้ๆจบท่อนอ่ะเราเราบอกว่าเอ้ยดีขึ้น
อืมอืม
ใช่
อืม
เออเหมือนแบบ
คือ
เหมือนตอนเริ่มมายังใช้เนื้อเสียงผิด
เลือกยาก เลือกยาก
เออ
เลือกยากจริงๆเอ่มอยากจะขอดู
ผมได้ละ
Butter อีกทีเลย คือเมื่อกี้แบบ
ได้
เหมือนแบบเหมือน lost อะ
ขอดูทั้งหมดอีกทีหนึ่ง
lost ไปเลยอะ
นี่นี่ อันอันเอาเอาเอาแบบรวมไปเลยขอดูตัดสินใจอีกทีหนึ่ง
คือ lost มากอะ
ได้
The twinkle, twinkle.
อ่ะคนนี้
อ๋อก็คือน้องคน
เนี่ย
คนนี้
นี้แหละ
เสียงสั่น
น้องญี่ปุ่นด้วย
น้องคนนี้ น้องคนนี้เราเริ่มไม่ค่อย work
Yeah, yeah. 숨겨도 twinkle 어쩌나
ก็คือยังชอบยังยังชอบน้องคนนี้
ใช
คน
อยู่น้อง
่
คนที่สองปะอ่าเสื้อน้ำเสื้อ
คนเนี้ย
อืม
น้ำเงิน
ส่วนสองคนที่เหลืออะยังตัดใจตัดสินใจยากมากว่าจะชอบใครแต่ถ้าเกิด
อืม แต่ต้องเทียบกับบัตเตอร์เลยนะ
ใช่ไง
เนี่ย
딴 사람들도 다
น้องคนเนี้ยเริ่มดี
ถูก
อืมเหมือนเริ่มเริ่มเริ่มชินกับ step ไปแล้วนิดนึงอ่ะเริ่มแบบดึงมาแล้วละ
เนี่ย เนี่ย
เนี่ย
อันอันเนี้ยเสียงยังแบบ
อืม
ยังแบบ
เนี่ย แล้วมาดีตรงเนี้ย
ยังขัด
เออ
เหมือนต้องต้องมีให้ไต่ระดับอ่ะ
เหมือน เหมือนตอนแรกมันเหมือนตื่นเต้นอ่ะมันเป็น
ใช่
feel ตื่น
อืม
แล้วพอหลังๆค่อย
เต้น
stable ขึ้นไง
อืม
แต่เราจะชอบเสียงคนนี้น้อยสุด
ใช่แต่ว่าเทคนิคน้องคนเนี้ยจะ
อืม
ดี
จะใช้ดีเขาใช้เทคนิคเป็น
เสียงเสียงเขาแห้ง เสียงเขาแบนไปหน่อย
อืม
อืม
โห
เนี่ยรู้สึกว่ามันสั้นไปหน่อยอะหรือว่า original เป็นแบบนี้
เดี๋ยวค่อยเปิดให้ฟัง
ประมาณนี้พี่
มันจะมีความหมายถึงถ้า original มันจะมีมันจะมีลูกเล่นอะไรที่มันใส่มาให้มันรู้สึกพอดีอะ
อืมอืมอืม
อืม ขอโทษนะเมื่อกี้คือแบบเสียงทยอนมันเข้ามาในหู
อืม
มันเป็น scream อะ
จริงแต่ว่ารู้สึกว่ามันดูเค้นเกินไปนิดนึงป่ะท่อนเนี้ยเหมือนพยายามดันให้มันถึงอ่ะเนี่ย
อันนี้ใช่
ใช่
ใช่ แต่มันก็ต้องเข้าใจได้นะ
อืม
ว่าเสียงไทยอนมัน
จริงมันพุ่งอ่ะแล้วคือพอมันมาเจออีกคนหนึ่งมันไม่เท่ากันอ่ะ
เออใช่มัน energy มันไม่เท่ากันแต่ว่า อาจจะเข้าใจได้ตรงที่แบบ
อืม
ถ้าเกิดเพราะถ้าเกิดจะพยายามเค้นให้ถึง
เออ
แบบให้เท่ากันมันจะอาจจะแบบ เสียงไม่ถึง
เออใช่แต่มันทำให้มันไม่เท่ากันไง
เออ ใช่ energy มันไม่เท่ากัน
ต้องตั้งใจดู Butter เมื่อกี้ไม่ได้ดู
หลบไป
แต่บัตเตอร์เราเราเรา mark ไว้แล้วคนหนึ่ง
สารภาพ มันมันเพลินตามากเลยอ่ะ
มันมีคนหนึ่งชายออกมาเราเรา mark ไว้แล้ว
ม่วงปะอืม
เราไม่ชอบเราไม่ชอบท่า pose
ชอบน้องคนเนี้ยน้อยสุด
เออเราไม่
แต่น้อง
ไม่รู้ทำไม
ชอบท่า pose น้องเสือ
บันนี่เดียวเลยนะ
ใช่
เสื้อชุดเหลืองท่า pose เมื่อกี้ไม่สวยแต่ชอบน้องคนนี้เหมือนกันนะแบบ
อ๋อ ใส่แว่นเนี่ยเหรอ
เออเท่
Like summer, yeah, I'm making you smell like that. Break it down.
เนี่ยชอบน้องคนนี้
เนี่ยชอบคนนี้
เสียงเขาน่าสนใจมาก
อืม รีวอนน่ารักว่ะ
เออ
ๆมี baby
เสียงน้องชุดม่วงนุ่มนิ่มอ่ะ
อืม
น่ารักอ่ะ
มันไปกับเพลงมัน มันมีความแบบ summer vibe เมกันแล้วน้องใช้
ถ้าถ้าเป็น Butter เราจะชอบน้องคนเนี้ยที่ใส่หมวกสีชมพูกับน้องเสื้อม่วง
อ่า
อืมอืม
Let's go.
คือน้องที่น้องน้องมันนี่เนี่ย
อืม
ได้นะ
ตอนเดี่ยวได้อยู่นะแต่พอมารวมแล้วรู้สึกว่าเออ
แต่พอ ไม่รู้บอกไม่ถูกเลยอะ
อืม
นี่ชอบนี่ชอบชุดนี้ตรงที่แบบ คือสามคน Twinkle อะชุดมันคนละสไตล์ใช่ปะกับอันเนี้ย แต่ว่าแบบพอมาอยู่ด้วยกันแล้วแบบ
พอมารวมกันมันกลืนได้คือ
เออหมายถึงแบบ รวมถ้าเต้นแล้วก็แบบอะไรพวกเนี้ยแบบเออ
Energy เขาได้ไง
อืม
มันเลยแบบดีนี่ชอบชอบแค่เดียว
จังหวะแบบ จังหวะแบบโอ๊ยยกหัวแบบคูคูยากจัง
อ่ะ พ่อแม่สองคนจากทั้งหมด
พ่อแม่ เอ่ม
ถ้าบัตเตอร์เราเราเลือกน้อง
น้องน้องชุดม่วง
ชุดม่วงกันเลย
ไม่ต้องทั้งหมดอะได้แค่สองคนไง
คือน้องชุดม่วงอ่ะลอยลอยลอยแน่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 แล้วแต่ว่า
ลอยลำ อืม อีกคนหนึ่งอะ
คือ
อาจจะไม่ใช่ชุดม่วงก็ได้นะหมูเต้
บัต
รู้รู้
บัตเตอร์คนอื่นๆอ่ะ มันกลางๆแบบ
อืม
หมายถึงมันพอๆกัน
คือ เออใช่จะบอกว่าดีพอๆกัน
เออ
มันไม่มีใครแบบดีโดดออกมา
เออใช่
ใช่
เออ
ส่วน
ที่ที่
แต่ Twinkle มันชัดหน่อย
ที่จิ้มน้องชุดม่วงเพราะว่าเสียงน้องน่ารัก เสียง
อืม
ใช่
น้องแบบ มันสดใสนุ่มนิ่มอ่ะ
เอกลักษณ์มันมัน
อืมอืมอืม
บอกไม่ถูกเออ
มันฟังมันฟังมันอยู่กับเพลงนี้แล้วมันทำให้อยากฟังเพลงต่อ
อืม
เออ
อืมอืม
มันมันจะมีความเหมือนแบบอ่าเสียงเสียง feel auto-tune นิดแบบหมายถึงตัวเนื้อเสียงน้องเลยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าใส่
อืม
auto-tune นะแต่ว่าแบบ
เออ
ตัวเนื้อเสียงน้องอ่ะมันจะมีความแบบ น่าสนใจเป็นความน่าสนใจ
ตอนเนี้ยอีกคนหนึ่งที่ตีกันอยู่คือทวิงเกิลคนที่หนึ่งกับคนที่สอง
Twinkle ใช่
อืมคนหนึ่งที่สองอ่ะ
คนที่เราชอบ original ตอนแรกที่แบบทำผมเป๊มาข้างนึงเนาะ
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนั้นคือคนแรก กับอีกคนหนึ่งที่ใส่ชุดสีดำ
ชุดดำใช่
อ่าฮะ
เราเลือกยากเหมือนกัน
ฉันจิ้มฉันจิ้มคนชุดดำละกัน เพราะว่ารู้สึกว่ากับกับน้องชุดม่วง
อ่ะกับดำกับใคร กับม่วงอ่ะ
ใช่เพราะว่า
งั้นเรางั้นเราจิ้มน้องอีกคนหนึ่งให้เออ
เราเราจะได้ไม่ผิดหวัง
แต่เราเลือกไม่ได้เหมือนกันใช่
อย่างนั้นก็มีม่วงละหนึ่งใช่ไหม
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอืมโอเคตอนแรกอะเปิดมาไม่ดี แต่ตอนหลังๆอะพอมันเข้าปากอะ
อืม มันเริ่มได้ละ
รู้สึกว่าน้อง perform ด้านการร้องดีกว่าน้องคนแรกที่เราจิ้ม
อ่ะอ่ะ
charisma มากกว่า
อืมอืมอืม
ด้วย
แล้วก็
ด้วย
แล้วก็น้องก็จะมีความแบบเป็นความตัวเอง มีความเป็นตัวเองแบบ อ่าไม่ไม่ใช้ลูกเล่นตาม tradition ทั้งหมด get ปะ
อืมมีความเป็นตัวเอง
อ๋อ
เออ
อยู่หน่อย
อันนี้ไม่เคยฟัง
แบบ
original เนาะ
อ่า
โอ้ตอนนี้
ฉันผู้ฟังมาจนแบบ
พ่นไฟมาก
ซึมเข้าเส้นเลือด เออ <laughs> มันจะมีความแบบ
แต่ฉันชอบอดีนาลีนมากกว่านะ
ฉันชอบ ฉันชอบทุกเพลง
อย่าพาออกทะเลเดี๋ยวฉันจะฟังมันไม่จบ
เออ ก็หมายถึงเขาเรียกเออเข้าใจว่าน้องคนแรกน้องคนที่ปัดเป๋แบบ
อืม
ปัดเป๋แบบ
อืม
เอออยาก คือ original มันดีแบบ หมายถึงมันยากมันถ้าเกิดทำได้มันก็
อืมถ้าทำตามนั้นอ่ะมันก็จะนั่นหน่อย
challenge ไง เออมันก็มันก็มันก็จะเด่นมันก็จะโดดเลยเว้ยแต่ว่าด้วยความที่พยายามทำให้ถึงแล้วมัน
อืม
มันดูเค้นไปอะแล้วมันเลยทำให้แบบ
อืมอืมใช่ใช่ใช่ที่นิวบอกว่ามันดูแบบ
แล้วเสียงมันจะกลายเป็นแบบ
มันดูแบบแผดอ่ะ
อืม
เออ มัน
อืม
เราเราฟังแล้วเรารู้ว่าอันไหนคือเทคนิคการร้องกับอันไหนคือการพยายามแต่ไปไม่สุดอะ
ใช่ ใช่แล้วมัน
อืมอืม
ไปไม่ได้ไปไม่ได้แบบไปได้แค่นี้อะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันเหมือนแบบ
เออ
มันเลยทำให้รู้สึกเหมือนว่าน้องไม่ได้ดูแบบอ่า energy ของเพื่อนในทีมแบบ มันเลยกลายไม่
ไม่ได้ไปกับเพื่อน
ไม่ไม่ไม่กลม
อืม
ทีมมันไม่มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ศิลปินกลุ่มกลุ่ม เออ get ปะ
อืม เข้าใจได้
แต่ว่าน้องคนที่สองน้องแบบ balance ระหว่างคนแรกกับน้องอีกคนหนึ่งได้ดี
อืม
ก็มันก็เลยแบบทำให้
จ้ะ
เพราะถ้าเกิดไม่มีน้องคนที่สองถ้าถ้าพูดจริงๆถ้าเกิดไม่มีน้องชุดดำมันจะดูแบบ
คนที่หนึ่งคนที่สองมามามาคนละ
อ่าชัดเจน
เออใช่
เพลงเลยอ่ะ
ใช่ชัดเจน
เออ
มันเลยแบบเซล
งั้นก็ใกล้เคียงกันก็คือมีจากไทยที่ซอคนไอ้ Twinkle สักคนหรือไม่ก็สองคน แล้วก็มีน้องนมม่วงเนาะ
น้องวงน้องวง